สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ วันนี้วันอาทิตย์ พักผ่อนกันพอหรือยังคะ เป็นยังไงคะ นอนพอไหมคะ อยากจะบอกว่าคุณเป็นที่รักของจักรวาลนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อย่างไรที่คุณเผชิญอยู่จะดีหรือร้ายนะคะ ให้คุณ go with the flow นะคะ ก็ปล่อยมันไปแล้วก็เดินไปตามครรลองของมันนะคะ ไม่ต้องไป ยึดไม่ต้องไปฝืนอะไรนะคะ สมมุติว่า ถ้ามันจะต้องจบกับคนที่คุณรัก หรือว่าเขาอาจจะมีคนใหม่หรือว่าอย่างไร ไม่ต้องไปฝืนนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามครรลองนะคะ คุณทำในส่วนของคุณให้ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ สถานการณ์หรือว่า จะมาถามไพ่ว่าคุณกับเขาเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ คลิปของดิฉันนะคะ timeless นะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ เมื่อไหร่ก็ตาม ก็เป็นเวลานั้นเลยนะคะ อาจจะเป็น 1 ปีหลังจากนี้ 1 เดือนหลังจากนี้ 1 อาทิตย์หลังจากนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คลิปของดิฉันไม่มีวันเก่านะคะ กองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันมี ได้ไพ่มาใหม่ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ลองแล้วด้วยแม่นมากนะคะ ก็ในกองที่ 2 กองที่ 1 นะคะ เราจะมาถามไพ่กันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สถานการณ์ของคุณในเรื่องความรักนะ ในเรื่องความรักนั้นเอาการเงินก่อนแล้วกันนะ เงินแล้วก็งาน แล้วก็ความรักเนาะ เอาเรื่องการเงินก่อนละกัน ความรักไว้ที่หลัง ของดีต้องไว้ที่หลัง ใช่ไหมคะ ของที่คนอยากรู้ที่สุดนะคะ เอาเรื่อง ไม่รู้นะ บางคนอาจจะงาน มาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะที่ฉันเอาความรักไว้ที่หลังนะ เอางานและเงินมาก่อนนะคะ เงินมาที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ขอไพ่เปิดเผยนะ ขออธิษฐาน ขอวิญญาณบริสุทธิ์ของไพ่นั้น เข้ามาเปิดเผยให้กับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ขอไพ่โปรดจูนพลังงานนะคะ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ และก็แนวทางที่ไพ่นั้นได้ให้กับเรา ให้กับมวลชนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไพ่คะ ขอถามหน่อยค่ะว่า สถานการณ์การเงินของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนั้น เป็นยังไงคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ เดี๋ยวต้องให้เข้ามาซ่อม โต๊ะใหม่นะคะเนี่ย คือโยกมากเลย <laughs> ไม่ใช่โต๊ะของดิฉันนะคะ ฉันเพิ่งมาอยู่ที่นี่ โอเค นะคะ รู้สึกว่า โอเคต้องหันมาอย่างนี้นะ สถานการณ์โอเค Six of Cups ขออภัยขอสับไพ่ใหม่พอดีว่าเมื่อกี้ไปดูให้เขานะคะยัง ไม่พอนะต้องสับมากกว่านี้หน่อย การเงินคุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ การเงินคุณเป็นยังไงบ้างคะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะขอสับไพ่ก่อนเอาให้แบบแน่นๆเหนียวๆ การเงินของคุณ Four of Cups คุณเซ็งๆนะ เซ็ง Four of Cups เรื่องการเงินนะคะอันนี้คือการเงินโอเค ก็คุณก็พยายามอยู่นะคะเรื่องเงินนะคะ อาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ Four of Cups รู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเรื่องเงินนะคะ อ้าวเพิ่งต้นเดือนเองนะคุณ ทำไมเซ็งแล้วล่ะ โอเคเรื่องงานล่ะคะ Page of Swords เริ่มคิด จะทำอะไรบางอย่าง คิดเยอะนะคะเริ่มคิดไม่รู้ว่าจะอยู่หรือจะไปหรือยังไงไม่รู้นะคะเรื่องอันนี้เรื่องงานโอเคเข้าเรื่องความรักเลยละกันนะเพราะว่าเราโฟกัสที่ความรักนะคะ โอเคความรักล่ะคะ สถานการณ์คุณเป็นอย่างนี้เอ๊ะดูของเขาดีไหมอะ เรื่องเงินของเขาเราเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกทีค่ะเรื่องเงินของเขาเป็นยังไงบ้างคะ เงินเขา คนของคุณน่ะ เรื่องเงินเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนของคุณ ขอไพ่ช่วยบอกทีนะคะได้โปรดได้โปรด Knight of Cups เขาก็แฮปปี้กับเงินเขานะ คนของคุณน่ะ เขารู้สึกดีเลยแหละ กับสถานการณ์การเงินเขา เห็นไหมคะ Knight of Cups โอเค การเงินของเขานะคะแล้วการงานของเขาล่ะคะ คนของคุณนะเป็นยังไง Ace of Cups โอ้เริ่มรู้สึกดีกับการงานของเขานะคะโอเค มันเหมือนกับว่ามันสวนกับคุณนะ คุณ สถานการณ์ ของคุณนะกับของเขาอะนะคะไม่น่าล่ะ ตัดใจจากเขาไม่ได้หรืออย่างไรต้องมาแอบมาสอดส่องเขา โอเค นะคะก็เป็นเรื่องสถานการณ์เข้าคุณกับเขาเลยละกัน สถานการณ์ของคุณเดือนนี้กับเขาคือ Temperance คุณจะมีการปรับสมดุลนะสถานการณ์นะคะ กำลังจะดีขึ้นนะคะคุณเดือนนี้นะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี นะคะ ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีเกิดความสมดุลในความสัมพันธ์นะคะ Queen of Wands นะคะ Eight of Cups โอเค Queen of Wands จะมี นะคะ คนนั้นนะคะคนของคุณเนี่ยเขา ต้องการทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะขยันนะคะ เขาคิด นึกขึ้นได้ว่า เขาจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็อยากทำในวิธีที่สร้างสรรค์นะคะ เพื่อที่จะ Eight of Cups นะคะเพื่อที่จะ ได้ ทิ้งในสิ่งที่ ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณที่อาจจะจบไปหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณกับเขานะคะที่มีเรื่องต้องช้ำอกช้ำใจกันนะคะก็เขาจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะนี่คือพลังงานโดยรวม นะคะของเขา นะคะที่มีต่อคุณในเดือนนี้นะคะกี่นาทีแล้ว7นาทีได้ต่อ แล้ว วันอาทิตย์เนี้ยมันก็ต้นเดือนแล้วเนาะคนของคุณเนี่ยนะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า วันนี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าคะคนของคุณน่ะเขาคิดถึงคุณไหม King of Cup แน่นอน 1,000,000%เขานึกถึงคุณนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย อยากจะมา ให้ความอุ่นใจ ให้ความมั่นคง ให้ความ เสถียรภาพกับคุณ นะคะ เป็นความคิดของกษัตริย์นะคะกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ ความคิดของเขามุ่งมั่นนะคะแล้วก็คิดถึง อะไรที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวไม่ได้คิดแค่ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวเขาเป็นผู้ใหญ่เรื่องนี้มากนะคะเขาคิดแบบนี้นะคะคิดถึงคุณนะคะ โอเค แล้วคุณล่ะคิดยังไงเกี่ยวกับเขาอะคุณล่ะคิดยังไงเกี่ยวกับเขาคะ วันนี้โอ้โหบินมาเลยนะคะ Six of Wands Six of Wands โอเค ไพ่หน้าใหม่นะคะแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ไปไหนลืมเอาขึ้นมา ค่ะ คุณเองก็คุณก็ โฟกัสนะคะเรื่องการทำงานมากกว่านะคะคุณอะ แล้วก็ คุณก็ คิดถึงเขาอาจจะไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะว่าคุณมามุ่งมั่น ชีวิตของตัวเองแล้วก็โฟกัสเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องจิตใจของคุณนะคะ โอเค แล้ว เร็วๆนี้สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นอย่างไรคะ ในไม่ช้าเนี่ย สัก ประมาณไม่เกิน6เดือน3เดือนหรือพรุ่งนี้เลยนะคะที่ดูไพ่นะคะ ระยะเวลา เราบอกไม่ได้หรอกนะคะมันดูยากนะคะ บางทีจากประสบการณ์นะดูคืนนี้พรุ่งนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็บางทีก็อาทิตย์หนึ่งบางทีก็3เดือนบางทีก็6เดือนไม่เกิน6เดือนนะคะแล้วแต่คุณจะมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ โอเค สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ Page of Coins จะมีการเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าคุณนั้นเคยเจ็บช้ำใจกันไป นะคะ จากความขัดแย้ง กัน ในเรื่อง ของการทำงาน หรือว่าในความสัมพันธ์แล้วแต่ สถานการณ์พลังงานโดยรวมค่ะ โอเค จะมีการเริ่มต้นใหม่นะดีใจด้วยนะคะถ้ามีการเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรา คิดบวกไปก่อนนะคะโอเค เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณจะเบื่อซะก่อนขอบคุณที่ ไม่กดข้ามโฆษณาขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแล้วก็ที่ติดตามแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เราอยู่ด้วยกันนะคะ แล้ว ต้องขออภัยถ้าหากว่า เอาไมโครโฟนนั้นบางทีอาจจะไม่ชัดสำหรับบางคนนะคะที่ฉันก็พยายามปรับปรุงอยู่เสมอนะคะหวังว่าครั้งนี้คงจะชัดเจนนะคะ ค่ะ ต่อไปกองของคนกองที่2เลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามใหม่จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ คนของคุณสถานการณ์ของคุณนะคะ ถ้าเชื่อว่าคุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็นที่นับถือใครก็ให้เกียรติคุณนะคะพูดบวกให้กับตัวเองเสมอนะคะ คนที่สร้างคุณมานะคะพระผู้สร้างพระพรหมพระอะไรก็แล้วแต่นะคะ รักคุณมากนะคะแล้วก็คอยลุ้นคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ ห้ามถอดใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร และให้คิดบวกนะคะโดยเฉพาะเรื่องตอนนี้นะคะประเทศเรากำลังเปิดใช่ไหมคะให้คุณคิดเลย เงินเข้ามารอแล้ว นะคะเงินของคุณเข้ามารอให้คุณใช้แล้วนะ คุณจะไม่จนอีกต่อไปนะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วจักรวาลจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ให้คุณไว้วางใจจักรวาลนะคะนี่คือเคล็ดลับให้คุณไปดูนะคะ The Secret นะคะของโรวันดานะคะที่อยู่ใน Netflix นะเดี๋ยวดิฉันจะส่งลิงก์เข้าไปนะคะเมื่อดิฉันทำคลิปจบนะคะ โอเค ก็อีกอันหนึ่งนะคะ Law of attraction นะคะ บางทีนะคะถึงแม้ว่าคุณจะคิดบวกหรืออย่างไรก็ตามคุณทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าสิ่งไม่ดีมันทำไมยังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่เป็นไรคุณ แค่คิดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดีเสมอนะคะ ชีวิตค่ะ ให้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมาเกิดในโลกนี้ก็เพราะว่าคุณจะมาเรียนรู้ชีวิตนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจิบจอยเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเคกองที่สองนะคะ โต๊ะมันรกไปไหมคะโอเคกองที่สองนะคะ เราจะมาถามไพ่เกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณกันนะคะ มีไพ่กองไหนที่ไม่ค่อยใช้มั่งเนาะเพราะว่ากลัวไพ่น้อยใจมากเลยนะคะกองนี้ละกัน มีไพ่แบบบ่นได้ด้วยนะที่ฉันถามว่าสบายดีไหมนะคะไพ่กองนี้ที่โดนไพ่กองอื่นทับเขาบอกว่าเขาหนัก <laughs> โอเคนะคะ ค่ะก็ขอไพ่เปิดเผยนะคะคนกองที่สองสถานการณ์การเงินของเขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ สถานการณ์การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างคะกองที่สองขอไพ่ช่วยเปิดเผยด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะขอให้พลังงานตรงนะคะกับคนที่เข้ามาดู โอ้คุณเหมือนถูกทอดทิ้งเลยอะการเงินของคุณน่ะเหมือนหนาวนะคะหนาว ถูกทิ้งท่ามกลางความเหน็บหนาวหรือว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะ ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะว่า Five of Pentacles คืออะไรคะ The Empress นะคะ ก็ Five of Pentacles ก็ เหมือนถูกทิ้ง โอเค แล้วก็ The Empress คืออะไรคะ อ๋อ โอเค คุณอาจจะจบกับใครมานะคะ อาจจะไม่รู้ว่าคนรักของคุณเป็นเจ้านายของคุณหรือเปล่านะ The Empress นี่ก็เป็นคุณแหละ ที่มีจิตใจดี เป็น เครื่องหมายแห่งการเยียวยาของคนของคุณนะคะ แต่คุณต้องจบมานะคะ คุณอาจจะรอความยุติธรรมอยู่นะคะ เพราะว่ามีการยื้อไปยื้อมานะคะ กับคนของคุณนะคะ แต่ว่า คุณก็ จะได้รับคำตอบที่ดีๆไม่นานนะคะ เพราะว่า The Empress ขึ้นมาเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ โอเค แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ต่อไปก็อาจจะดีก็ได้นะคะ ต่อไปจะเป็นยังไงคะ สถานการณ์การเงินของคุณนะคะ ต่อไปจะเป็นยังไงคะ จะดีขึ้นไหมคะ ต่อไปในเร็วๆนี้นะคะ รอนานไม่ได้นะคะ เรื่องเงิน ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ กำลังมาค่ะ Knight of Wands อย่างไวด้วยนะคะ เงินคุณกำลังมานะคะ ตอนนี้อาจจะต้องรอ อาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอเค แล้ว งานของคุณล่ะเป็นอย่างไรคะ โอ้ งานของคุณก็ดีนะ Two of Cups นะคะ คุณได้เพื่อนร่วมงานที่ดีเจ้านายที่ดีนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าคุณทำงานให้ใคร หรือคุณอาจจะทำงานของคุณเอง นะคะ หรือว่าคุณจะทำงานกับใคร คุณได้งานที่คุณรัก คุณได้ใฝ่ฝันนะคะ งานก็รักคุณด้วยนะ คนที่เพื่อนร่วมงานของคุณก็ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ แสดงว่า งานเก่าของคุณไม่ค่อยโอเคเนาะ แต่งานใหม่ของคุณตอนนี้ดีนะคะ เพราะว่า Two of Cups ขึ้นมา โอเค ทีนี้เข้าเรื่องคุณกับเขาแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ความสถานการณ์ความรักของคุณ The High Priestess นะคะ ในสถานการณ์ความรักของคุณเดือนนี้นะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณจะต้องใช้สัญชาตญาณที่ดีเยอะๆนะคะ ใช้สัญชาตญาณ ตัดสินใจในเรื่องความรักนะคะ เสียงข้างในของคุณบอกว่าอย่างไรนะคะ ฟังให้ดี นะคะ จิตใจต้องนิ่งถึงจะรู้ว่าเสียงนั้นมาจากเสียงที่ดี และเป็นแนวทาง ที่จะตัดสินใจได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้อง High Priestess นะคะ หรือว่าสถานการณ์ของคนบางคนนี้ก็อาจจะ ถ้าสมมติว่าเป็นเพศเดียวกันเนี่ย ก็เขาก็ชอบคุณนะ คนที่ แล้วเขาก็อยากจะมาง้อด้วยนะคะ ถ้าเป็นเพศเดียวกันนะคะอาจจะเป็น ผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายนะคะเขาก็ใจตรงกับคุณนะคะเขาก็ไม่ได้รังเกียจคุณ นะคะเขาก็ใจตรงกันกับคุณแหละแต่ว่าอาจจะต้องเก็บซ่อนไว้ High Priestess ชอบ แบบลึกลับนะคะ อาจจะเก็บซ่อนไว้ไม่เปิดเผยยังไม่ถึงเวลานะคะแต่ก็คิดว่า อยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อยากจะมาง้อนะคะ โอเคดีจัง โอเค แล้ววันนี้ วันอาทิตย์เนาะ คนที่คุณรักเนี่ย คนที่อยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยนะ เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดยังไง ขอไพ่บอกหน่อยนะคะวันนี้เขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเป็นยังไง ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคะกับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองเขาเจ็บนะคะคุณ เขาเจ็บเขาอาจจะคิดถึงแล้วก็รักคุณนะแต่เขาเจ็บนะ มันเหมือนว่ามัน มีการจบ แบบเจ็บเนาะ เขาเจ็บ เจ็บมากเลยด้วย10 ดาบ นั่นหมายความว่าอะไรถ้าคุณเจ็บมากขนาดนี้คุณต้องรักเขามากถูกไหม คนของคุณรักคุณมากนะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่ก็ตามไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามเขารักคุณมากเพราะเขาเจ็บปวดมาก แสดงว่า เขาแอบเก็บคุณไว้ในหัวใจลึกมากเขาถึงเจ็บได้ขนาดนี้นะคะ จบแบบเจ็บประมาณนั้นนะคะ วันนี้เขาคิดอย่างนั้นนะแม่ ดีและไม่ดีคะคุณที่มีคนอินกับคุณขนาดนี้ดีไหมคะ โอเคแล้วคุณล่ะ คุณเจ็บไหมคุณเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณความคิดของคุณกับเขาคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยตอบทีนะคะขอไพ่ช่วยตอบทีค่ะ The Wheel คุณคิดว่า ชีวิตมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ นะคะคุณเริ่มทำใจได้แล้วนะ คุณเริ่ม move on คุณเริ่มมองหาแสวงหาสิ่งดีๆใหม่นะคุณเริ่มเป็นคนคิดบวก นะคะคุณเริ่มทำใจได้แล้วล่ะนะคะแล้วคุณก็เชื่อด้วยนะว่าคุณจะโชคดี คุณนี่ไม่ธรรมดานะไปเรียนรู้ความคิดนี้มาจากไหนคะ เยี่ยมมากนะคะ ขอไพ่ช่วยขยาย The Fortune The Wheel อีกทีค่ะ ดูสิคุณกำลังจะได้ชัยชนะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะคุณ หรือว่าใครกำลังเดินทางมาหาคุณ วู้วู้วู้ สุดยอด โอเคนี่ความ คุณเนี่ยอยู่ในสถานภาพที่ดีนะตอนนี้นะคะคุณมีความสุขนะ คุณรู้สึกว่าคุณ ประสบ ความสำเร็จนะคะ คุณกำลังเดินเข้าสู่เส้นชัยนะคะ ค่ะ แล้วเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ เร็วๆนี้นะคะขอไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรคะขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มีการวางแผน อย่างไรคะไพ่ช่วยขยายหน่อยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเบี่ยงเข้ามาหาคุณ นะคะ หรือว่าเขาอาจจะคิดเรื่อง จะทำยังไงที่จะได้อยู่กับคุณแบบถูกต้องนะคะ เขา คิดเรื่องความเหมาะสมด้วยนะคะ The Hierophant โอเคเรื่องคุณธรรมอะไรอย่างนี้ไม่อยากเอาเปรียบคุณนะคะ โอเคอยากให้ สิ่งดีๆกับคุณ อย่างไรต่อไปคะเร็วนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ The Magician นะคะ มีเขาและคุณเขาและคุณนะคะ มีอะไรก็ยกงัดออกมาใช้ให้หมดเลย The Magician แปลว่าอะไรเป็นไพ่ใหญ่ด้วยนะคะ เขากับคุณเนี่ยนะ อธิษฐาน ให้ สมหวัง เอ๊ะคุณกับเขานี่มีอะไรกันเนี่ยทำไมจะต้องไปอธิษฐานลับหลังคุยกันตรงๆไม่ได้หรือไง ไม่รู้ว่าทั้งสองเนี่ยมีอีโก้ทั้งคู่หรือเปล่านะคะ ก็ ทางคุณนี่ลดหรือยังถ้าคุณลดแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายเขานะคะเขาก็ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเขากำลังติดต่อ สื่อสารแล้วก็ภาวนากับทางสวรรค์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนั้น ได้ไปพบไปเจอหรือว่ากลับมาเป็นคนรักใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่ากลับสู่สภาพดีนะคะ แล้วคุณในที่สุดแล้วคุณจะสมหวังไหมคะ Ace of Pentacles เริ่มจะสมหวังแล้วค่ะคุณดูสิคะ สวยไหมคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้อยู่เป็นรูปเป็นร่างอยู่ไพ่บอกแบบนี้นะอนาคตต่อไปไม่ทราบอยู่ที่คุณนะคะ เราไม่รู้อนาคตของตัวเองนะคะแต่ว่า วันนี้จะกำหนดได้นะคะ โอเค ค่ะ เริ่มต้นก็ดีแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ จะถามว่าอย่างไรดีอีกนะ เขารักคุณไหมเขายังรักคุณไหมเนาะมันเหมือนกับว่ามันมีการจบไปเนาะกองนี้เนาะ เขายังรักคุณไหมคะ เขารักคุณไหมนั่นหล่นออกมาปลิวมาแบบนี้ดีมากเลย Page of Pentacles ก็รักสิคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะเขายัง เหลืออยู่ เริ่มขึ้นมาตั้งเหรียญหนึ่งเขาเหลืออยู่นะคะเพราะว่าเขา รักคุณอยู่นะคะ ยินดีด้วยนะคะขอเอาใจช่วยทุกความสัมพันธ์ทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ น้องลิเดียบอกว่าจบได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ